โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับฟุตบอลอาจจะยังไม่เยอะมากนะครับ3คู่ในคลิปแรกแต่เริ่มที่เวลาบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับฟุตบอลลีกอินโดนีเซียครับเดว่ายูไนเต็ดอันดับ 12 จะเปิดบ้านเจอกับเปอร์ซิกเคดิรี่อันดับ 6 นะครับเดว่ามี 8 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 5 แพ้ 1 เกมล่าสุด บุกเสมอเปเซบายามา 0-0 นะครับตัวหลักก็มีอัลทริกบาล่าอิลคายวิลครีนะครับมีอเล็กซ์ยืนกองหน้าครับในขณะที่เปอร์ซิกเคดิรี่ 11 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 2 เกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับเบียกนามฟอร์มา 0-1 นะครับมีวาเลียนอาบิโยโซกองหน้าเป็นรามิโรเฟอร์กอนซี่นะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเดว่าเปิดบ้านชนะ 3-0 บ้านเปอร์ซิกจบ 0-0 ก่อนเกมเขามองเดว่าเป็นต่อนะครับเพียงแต่ว่าเดว่าฤดูกาลนี้ฟอร์มไม่ดีนะครับเอาง่ายๆว่าเสมอมา 3 เกมติดวัดใจเปอร์ซิกดีกว่าครับพี่เห็นมองว่ามีโอกาสจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลา 1 ทุ่มครับไปดูเซมารังอันดับ 14 จะเปิดบ้านเจอกับเปอร์ซิยาจาการ์ตาอันดับ 11 เซมารังมี 7 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 4 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับอาเรมามา 1-2 นะครับวิลดานรามาดานีเปาโลกาลีกองหน้าเป็นเซฟเดวิดนะครับเจอกับจาการ์ตามี 9 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 2 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับมากาซ่า 1-1 นะครับวิธานมาเซียลกาดอสกองหน้าเป็นกุสตาโวครับฤดูกาลที่แล้วเล่นในทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นชนะนะครับก่อนเกมเซมารังเป็นต่อแม่แต่ว่าเซมารังฟอร์มแย่นะครับไม่ชนะใครมา 4 เกมติดพี่อยากชอบไปที่เปอร์ซิยาจาการ์ตาครับมีโอกาสจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ ปิดท้ายที่เวลา 4 ทุ่มตรงครับไปที่ฟุตบอลอาร์เมเนียนะครับชีรักจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์อาร์เมเนียชีรักมี 10 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 5 เกมล่าสุดบุกชนะการซาซ่ามา 2-1 นะครับตัวหลักก็อีเวโยเมอร์ยานอาวินโคเดียกองหน้าเป็นโมรีโคเน่นะครับกองหน้าเอเวอรี่โคสเจอกับเวสต์อาร์เมเนียมี 6 แต้มจากการชนะ 2 แพ้ 6 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะการซาซ่ามา 2-0 นะครับฮาจีเดมมีซาค่าคาทาเรนโกกองหน้าเป็นยูซุฟอิบราฮิมกองหน้าไนจีเรียนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเวสต์อาร์เมเนียเอาชนะไปกลับคู่นี้ตามหน้าเสือเข้ามองชีรักเป็นต่อเล็กน้อยครับเอาง่ายๆเวสต์อาร์เมเนียเนี่ย6 นัดแรกของฤดูกาลนี้แพ้รวดนะครับแต่ว่ากลับมาคืนฟอร์มชนะ 2 เกมติดแล้วก็อย่าลืมว่า Head to Head ฤดูกาลที่แล้วก็ดีกว่าครับวัดใจเวสต์อาร์เมเนียทีมเยือนจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป 3 คู่ในคลิปแรกนะครับที่ชอบทีมเยือนหมดเลยครับเปซิกเคดิรี่เปอร์ซิยาจาการ์ตาและเวสต์อาร์เมเนียครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย